การกลับบ้านของคุณทักษิณเนี่ยกลับมาประเทศไทยหรือจังหวัดจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยผมไม่รู้สึกตะกิดตะขวงใจแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าผมฝากได้นะผมฝากผมอยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนใช่ไหมฮะผู้คนหรือสื่อมวลชน หรือแม้กระทั่งพี่น้องเสื้อแดงเดิม ที่จะไปต้อนรับคุณทักษิณเนี่ยอยากฝากให้คนเหล่านั้นถามคำถามคุณทักษิณว่าคิดอย่างไรกับนักโทษทางการเมืองหรือผู้ลี้ภัยคนอื่นๆที่สมควรจะได้รับการปฏิบัติในแบบเดียวกันหรือไม่
อืม
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณทักษิณพูดได้ไม่ใช่เป็นการหาเสียงทางการเมืองและถ้าคุณทักษิณพูดเนี่ยก็จะเป็นความสง่างามของแก่แก่ตัวคุณทักษิณเองใช่ไหมฮะถึงแม้ว่าผู้ลี้ภัยทางการเมืองเนี่ยหลายคนเนี่ยถูกต้องคดีที่มันที่มันหนักหน่วงกว่าคุณทักษิณ
ใช่ครับ
คดีหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมฮะซึ่งมันมันไม่ง่ายกลับบ้านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายที่จะเขาเรียกว่าได้รับข้อยกเว้นหรือนักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองจำนวนมากเนี่ยที่ที่ฟ้องคดีในทุกวันเนี่ยแค่ระดับชั้นอัยการส่งฟ้องเนี่ยศาลยังท่านยังเอาไปคุมขังเลยอ่ะใช่ไหม
อือฮึ
กรณีคุณแฟรงค์และคุณตะวันเป็นต้นเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้ขั้นยังไม่ได้สู่ขั้นตอนการชี้มูลเลย ยังไม่ได้ยัง
แค่ปาก
ฟ้องเลย
อืม
ยังไม่ได้สู่ขั้นตอนการสืบพยานเลยแต่เอาไปเอาไปขังเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าคือไอ้ผู้ลี้ภัยทางการเมืองเนี่ยจำนวนมากจำนวนมากนะคือเพื่อไทยแสดงเจตจำนงที่ชัดเจนด้วยว่าจะเอายังไงกับคนเหล่านี้
อืม
แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้คุณทักษิณพูดเนี่ยก็จะสง่างามในเวทีโลกไม่ได้พูดให้ตัวเองเพราะตัวเองได้กลับบ้านแล้วแต่พูดเพื่ออื่น
ใช่ครับ ด้วย อือฮึ
พูดเพื่อ
อืม
ที่ที่เขายังยังยังก็ได้รับความความลำบากเช่นเดียวกับคุณทักษิณเนี่ยเขาต้องระหองระเหินไปเสียทั้งไอ้ความรู้สึกของการผูกพันในเรื่องครอบครัวเพื่อนฝูงที่ดินบ้านเรือนของเขาใช่ไหมทุกคนก็รักบ้านรักเมืองทั้งนั้นแหละไม่มีใครที่จะมาคิดว่าจะมาเผาบ้านเผาเมืองเหมือนที่ที่การเอาไปประชาสัมพันธ์กันหรอก
อืม อืม ครับ